เจ็ด ข้อที่ทำแล้วทำให้ผู้ชายรู้สึกโหยหาคุณแบบลึกซึ้ง หนึ่ง คุณทำให้เขารู้สึกว่า เขาเป็นผู้ชายที่มีคุณค่า ไม่ใช่การยกยอเกินจริงแต่คือการเห็นในสิ่งที่เขาพยายามและยอมรับในตัวตนเขา ตัวอย่าง ให้คำชมเล็กๆน้อยๆเวลาที่เขาทำสิ่งดีเช่น เก่งจังเลยที่คิดแบบนี้ได้ เวลาเขาล้มเหลวอย่าดูถูกหรือเงียบใส่แต่บอกเขาว่า มันแย่ก็จริงแต่ฉันยังอยู่ข้างเธอ ทำไมผู้ชายโหยหา เพราะผู้ชายหลายคนเติบโตมากับความกดดันว่าจะต้องแกร่ง การที่มีใครสักคนเห็นคุณค่าของเขาแม้ในวันที่เขาอ่อนแอมันคือความรักที่เขาไม่มีวันลืม สอง คุณมีเสน่ห์ในแบบไม่ต้องพยายามมาก คือการเป็นตัวเองแต่มั่นใจในแบบที่เป็น ตัวอย่าง หัวเราะอย่างเป็นธรรมชาติไม่เสแสร้ง กล้าแสดงความเห็นแม้จะต่างกับเขาแต่ไม่ต้องทำตัวเหนือกว่า ทำไมผู้ชายโหยหา เพราะมันสบายใจที่ได้อยู่กับคุณ และเขารู้สึกได้ว่าคุณไม่ต้องการจะครอบงำหรือเปลี่ยนเขาแค่คุณเป็นคุณมันก็ดึงดูดเขาแล้ว สาม คุณไม่ให้เขาทั้งหมด แต่ให้ในแบบที่มีค่า ให้ในปริมาณที่เขาต้องรักษาไม่ใช่ให้จนเขาคิดว่าได้เมื่อไหร่ก็ได้ ตัวอย่าง แสดงความรักอย่างจริงใจแต่ไม่วิ่งไล่ไม่ง้อจนเขารู้สึกว่าคุณไม่มีทางจากไป กล้าที่จะบอกว่าเราคู่ควรกันเมื่อเธอก็ให้เท่าที่ฉันให้ ทำไมผู้ชายโหยหา เพราะมันคือเสน่ห์ของผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองมีค่า มันทำให้เขาอยากรักษาคุณไม่ใช่แค่ครอบครอง สี่ คุณมีโลกส่วนตัวมีเป้าหมายชีวิตที่เขาเข้าไปมีส่วนร่วมได้แต่อย่าครอบครอง ผู้หญิงที่มีชีวิตเป็นของตัวเองมีแรงดึงดูดสูงมาก ตัวอย่าง มีความฝันงานหรือเป้าหมายที่คุณจริงจัง ไม่เอาชีวิตไปผูกกับเขาทุกอย่างแต่ให้เขาเป็นคนที่คุณอยากแบ่งปัน ทำไมผู้ชายโหยหา เพราะคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่ว่างเปล่า แต่เป็นผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าได้มาแล้วโชคดีมาก และเมื่อเขาห่างออกไปเขาจะรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างในชีวิต ทันที ห้า คุณสื่อสารอย่างนุ่มลึกไม่ใช้อารมณ์แต่สื่อใจ คือการกล้าพูดความรู้สึก โดยไม่ใช้อารมณ์โจมตี ตัวอย่าง แทนที่จะพูดว่า เธอไม่เคยแคร์ฉันเลย พูดว่าบางครั้งฉันรู้สึกเหมือนเธอไม่ได้อยู่ข้างฉัน มันทำให้ใจฉันเหนื่อยนะ ทำไมผู้ชายโหยหา เพราะผู้ชายหลายคนไม่ชอบการถูกบังคับด้วยเสียงดัง แต่ถ้าคุณสื่อสารด้วยใจเขาจะรู้สึก อยากเข้าใจคุณ มากกว่าการป้องกันตัว หก คุณทำให้เขารู้สึกถึงความผูกพันทางอารมณ์ ไม่ใช่แค่ทางกาย ความสัมพันธ์ที่ลึกต้องมีการเชื่อมโยงทางใจ ตัวอย่าง ฟังเขาเวลามีเรื่องเครียดโดยไม่พยายามแก้แต่แค่ ฟังและอยู่ด้วย แชร์ช่วงเวลาเล็กๆด้วยกันเช่นดูหนังเงียบๆทำอาหารด้วยกันโดยไม่ต้องมีคำพูดมากมาย ทำไมผู้ชายโหยหา เพราะมันคือบ้านทางใจของเขา เมื่อเขาห่างไปเขาจะคิดถึงความสงบและอบอุ่นที่หาไม่ได้จากที่อื่น เจ็ด คุณกล้ารักษาขอบเขตของตัวเอง Boundaries Power ผู้หญิงที่รู้ว่าอะไรยอมได้อะไรไม่ได้ คือผู้หญิงที่มีพลังในความสัมพันธ์ ตัวอย่าง หากเขาพูดจาทำร้ายจิตใจคุณกล้าพูดว่า ขอให้เธอเคารพฉัน แทนที่จะเงียบแล้วทน ถ้าเขาหายไปแบบไม่ชัดเจนคุณไม่ตามง้อแต่บอกว่า ถ้าเธอไม่จริงใจฉันก็ขอถอยออกมาดีกว่า ทำไมผู้ชายโหยหา เพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่ต้องการเขาเพื่อเติมเต็มตัวเอง แต่คุณเลือกเขาอย่างมีสติและคนแบบนี้ใครก็ไม่อยากเสียไป ความโหยหาของผู้ชายไม่ได้เกิดจากความสวยหรือคำพูดหวาน หาหะ แต่มาจากการที่คุณมีความลึกความมั่นคงในตัวเองและการมอบความรักอย่างมีคุณค่า คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครโหยหา แต่คุณต้องกลับมาเป็นผู้หญิงที่รู้ว่าตัวเองมีค่าโดยไม่ต้องให้ใครยืนยัน และเชื่อเถอะว่าคนที่ใช่จะโหยหาคุณเองโดยไม่ต้องร้องขอ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ใครรัก แค่รักตัวเองให้มากพอที่จะไม่ยอมอยู่ในที่ที่ทำให้คุณเจ็บซ้ำ หลายครั้งเราพยายาม เป็นคนที่เขาอยากให้เป็น จนลืมไปว่า ตัวเราที่แท้จริง ก็ควรคู่กับความรักเช่นกัน คนที่ใช่จะไม่ต้องให้คุณลดตัวตน เพื่อให้เขาอยู่ต่อ แต่เขาจะอยู่เพื่อปกป้องตัวตนนั้นของคุณต่างหาก ความสัมพันธ์ที่ดีต้องไม่ทำให้คุณสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยท้อรู้สึกน้อยใจซ้ำซากในความสัมพันธ์ ขอให้คุณกล้าตั้งคำถามว่าเรายังเป็นตัวเราอยู่หรือเปล่า และสุดท้าย คุณมีสิทธิ์เลือกไม่ใช่แค่รอให้ใครมาเลือกคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเป็น ผู้หญิงดีพร้อม เพื่อให้ใครคนหนึ่งรัก คุณแค่ต้องเป็น ผู้หญิงที่รักตัวเองพอ ที่จะอยู่กับคนที่ไม่ทำให้คุณต้องร้องไห้ลำพัง ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ